ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับด้วยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับพวกเราสี่คนอีกแล้วใน
เว
Roblox ยูฮ
แล้วไหนูอะเซนต้าโคดอะ
เออแล้วอีกคนไปไหนอะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อ่ะเอาซานตาคลอสซานตาคลอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่าน
อ๋อ
ซานตาคลอสอ้าว ซานตาคลอสหาย
ซึ่งวันนี้นะคะก็ Merry Christmas ด้วยค่ะ
ซานตาคลอสหาย
แต่ทุกคนหายไปแล้ว
วันนี้จะมาแจก
เอา
เขาอะ
หลุด
ทำไมวาร์ปตัวได้อะชิดา
เอา โอ้
ยังไง
โอ้ยทุกคน Merry Christmas พร้อมกัน
Merry Christmas
แม่
Merry Christmas วู
คริสต์มาส
้
นี่พ่นหิมะออกมาเลย
เพราะว่าวันนี้นะคะก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วนะคะ โอ้
ดีใจมากในรอบหนึ่งปี
โอ้
เอ้ยเข้าบ้านดิหนูอยากเข้าบ้านแล้วแม่
ถ้าอยากรู้กัน
เหมือนกัน
ถ้าอยากฟังเนื้อเรื่องกันแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
เบ้
เอาคุกกี้กับน้ำมันมาโต๊ะด้วย
เฮ้ย
ตบให้
เราจะพูดทำไม ค่ะ เอ้ย ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า อ้าวชา เอ้าทำไมมานอนห้องพี่ล่ะ
นอนไม่หลับอะพี่โฟกัสก็อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เอานี่ไงมาแล้ว
เฮ้ย
พี่ตัวไม่หลับอ่ะรู้สึกเหมือน
เดี๋ยวก็เตะหน้าเตะเลย
อยากให้ซานตาคลอสมา
ใช่ใช่อยากให้ซานตาคลอสมา แต่ว่าถ้าเราอยากได้ของขวัญว่าเราก็ต้องทำตัวเป็นเด็กดีสิ
ใช่
นี่หนูขอปวดฉี่
เราไปเตรียมขนมให้ซานตาคลอสกัน
อ่ะ
ได้เลย
ไหนอะขนมให้เซนตาคลอส
โอ้แต่ว่าไม่ต้องเตรียมเราก็มีขนมเพียบเลยนะโฟกัส
ไว้
ไม่พี่น่ามันก็มีของขวัญอยู่แล้วไหมอะดูดิ พี่น่าเซนตาคลอสเอาของขวัญมาให้แล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยมีมีโดนัทอยู่ในนี้ด้วย นี่ห้องแช่แข็งสิบแปดองศาเฮ้ยหนาว หนาว
แล้วเธอจะเข้าไปทำไมล่ะโฟกัส
หนาว หนาว
เฮ้ย ตอนนี้มันก็ ฉันก็ง่วงนอนแล้วนะ ฉันขออนุญาตไปนอนก่อนแล้วกันนะ เอ้ยง่วง
หนูก็นอนด้วย
แล้วไปนอนด้วย
สุดๆไปเลย
นอนด้วย เนี่ย เฮ้ยอย่าคิด อย่าคิดตื่น
อ้าว อ้าว
ใช้ท่านอนไป
อ้าว
เฮ้ยชิต้า
เออ
นอนเลยชิดา
เดี๋ยวนะ ขออนุญาตหาท่านอนก่อนแป๊บ
เดี๋ยวก่อนใครกดกิ่งอะไรวะ
เราไปเต้น
เมื่อกี้ใครกดจริงอ่ะ
เฮ้ย
ใครกดจริง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เราไปดูกันดีกว่าไหม
ไม่เอาอ่ะนี่มันตีหนึ่งหรือตีสองแล้ว
โอ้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 
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้
เสียงอะไรเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้นี่มันพี่โฟแกน
เออใครมาเนี่ย นี่ใครเนี่ย
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
นอนเถอะ
เราไปนอนกันเถอะ
เสียดายนั่น
กัดขายของให้หน่อยนะ ฉัน ฉันง่วงมากแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้วไปนอนก่อน
อะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรอ่ะพี่โฟกัสเขาบอกว่าอะไรไม่ต้องไปคุยหรอก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนไม่ได้
กดไหน
เซต้าบอกว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้า
เขาไฮใส่เราด้วยแล้วเราหนีดีกว่าชิดาล็อกประตู
ฮะ
ชิชาล็อกประตูแล้วชิชาล็อกประตู
อ่า
I can you're my sis
ต้องล็อกประตูเมื่อกี้มีคนมา
I can you're my sister.
อะไรอ่ะ
ฉันเห็นลูกสาวคุณ
No ไม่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 อย่าให้มันเป็นพี่สาวมาเลยซานต้าบอกห้ามคุยกับคนแปลกหน้าไอ้พวกนี้มันไม่ดี
พิมพ์ไปก่อนว่า no
เธอ นี่อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ ฉันไปนอนก่อนนะ
บายบาย
no
อาจจะเป็นตัวเราก็ได้
ไปแล้วไปแล้ว
นอนกันเถอะชีน่า
อ้าย
เขาหนีไปแล้วอะ
นอนกัน
โอเค
เอาชิดาหายชิดาหาย
เขาฉันอยู่ในห้องน้ำแล้วฉันก็เห็นเขาพูดโอเคด้วยเมื่อกี้
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยง่วงมาแล้วไม่ได้นอนมา โอ้ยง่วง
ปิดผ้าม่านเร็ว
ฉันปิดไม่ได้นะสิ
ไอ้มีคำว่า
เฮ้ย
sleep แหละเราจะทำยังไงดี
ไม่รู้เหมือนกัน
ชีน่าหนูนอนไม่หลับเปิดพีดีวีดีกว่าเปิดทีวีไม่ได้ทีวีเสียชิดา
เฮ้ยอันนี้อันนี้ท่าอะไรอ่ะ
ฮ่าฮ่านอนกันดีกว่า เอา
ปิดไฟทำไม
เฮ้ยนี่ใคร
ออกไปพี่โฟกัส
เธอดูท่าเราเดินดิเธอดูท่าเราเดินดิ
มาเดี๋ยวหนูกุดไนอีก
นอนดีกว่า
กุดไนที่ด้านหนูไปนอนห้องอื่นนะ
ของอะไรกันอยู่วะ ไม่นอนไม่ไอ้เด็ก
โอ้ ย
เด็กเปรตพวกนี้มันนอนดึกว่ะเดี๋ยวก็เช้าก่อนซะหรอก
ด้านมาล้างหน้าในร้อน
ตอนนี้สามทุ่มแล้ว
เฮ้ย ต้องตื่นเช้ามาทำงานอีกแล้ว น่าเบื่อสุดๆ ทำงานตั้งแต่ตีห้า
ไอเด็กพวกนี้มันนอนดึกกันนักใช่ไหมจะใช้ปืนยิงไปเลย
ซานตาคลอสไม่ดีอ่ะ
ถ้าต้องตื่นเช้ามาทุกวันขายของแบบนี้อยากมีวันพักผ่อนและอยากให้ซานต้ามาหาพวกเราจังเลยเนาะ
เอาเร็ว
ใช่
รีบนอนสิวะ
ฉันไม่เคย ไม่เคยเจอเจต้าคอร์สเลยอะพี่
เดี๋ยวพี่ออกไปซื้อของเพิ่มนะ พวกเธออยู่ที่นี่กันก่อน
ไม่เอา
โอเค
โฟกัสเฝ้าน้องให้ดีนะ
โอเค อย่าหลุดออกจากบ้านละกัน <laughs>
นอนด้วย อย่าลืมนอน
ป้าชิดะชิชาไปนอนกับพี่กัน
ไม่ต้องขายของไม่ใช่หรอ
ยังไม่มีลูกค้าก็
ออกไปซื้อของเพิ่มดีกว่า เอ๊ะนั่นใครน่ะ เออก็น่าจะเป็นคนแถวๆนี้แหละมั้ง
รอชิดากลับบ้านก่อนนะชิชา เดี๋ยวพี่หาไอติมใน
หนูขอกินอันนี้กินได้ไหมอ่ะ
กินได้กินได้กินได้เลย เดี๋ยวพี่ไปหาไอติมมาให้กินนะเออหนาวหนาวเออหนาวหนาวหนาว
โอเค ดูกัน
แถวนี้มีอะไรขายไหมนะ
ไม่มีไอติมเลย
ไม่เป็นไรเฮ้ยหนูเจอแล้วไอศครีมน่ากินจังกินได้ไหมอ่ะ
กินได้
ไม่ได้มาที่นี่นานมากเลยไม่รู้ว่า เฮ้อ มันมีอะไรขายบ้างเนี่ย
อยากออกไปดีว่ะทะลุออกไปดีกว่า
ชีดาเป็นนานมากเลยเนี่ย ชีดาอ้าชิชายาออกจากบ้าน
เอ๊ะ
มาดูอากาศหน่อยไม่ได้หรือไง
มานี่ โอ้โหกินไอติมเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกชิชา
เฮ้ย
ชิชามาเลยเดี๋ยวพี่พาไปหาชิดา
เฮ้ย
เอ๊ะ ใครโทรมาเนี่ย
ชิชา
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
นี่ <laughs> นี่ใครคะ
โอ้โห Merry Christmas ไอเด็ก
วางสายดีกว่าไม่รู้ว่าใครฮะ
มันมีโทรศัพท์ด้วยเหรอเธอ
มีสิ
นี่หนูอยากกลับ
โทรยังไงอ่ะ
เธอกดไปตรงกระเป๋าเธอกดไปตรงกระเป๋าแล้วก็มันจะ
แล้วหนูง่วงนอนแล้ว
อ่ะฮะ
มีโทรศัพท์ให้
อ๋อ
แม่พี่จ๋าหนูง่วงนอนแล้วอ่ะ
มันโทรได้จริงเอาไปไปไปนอนกันไปนอนกัน
โอ้ยไม่มีอะไรเลยกลับบ้านดีกว่าแฮะ
ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิชิเฮ้ยเฮ้ยเอานี่เป็นคนยากจนนี่โอ้ยน่าสงสาร
โอ้ยช่วยผมด้วยโอ้ย
คนยากจน
อ้าว ชิชา
คนยากจน
โคกัส มาได้ไงเนี่ย บอกให้อยู่บ้านไง
หนูแค่ออกมา
เราพาน้องมาอ้าใครเนี่ยพาน้องมาเที่ยวน้องบอกว่าอยู่บ้านเบื่อจะพาน้องไปนอนแล้วป่ะไปนอนกันชิชา
ไป
ไปกัน
หนูวาง
เดี๋ยวพี่ปั่นจักรยานไปนะ
โอเค
ไปนอนไปนอนไปนอน let's go ไปนอนไปนอนได้เวลานอนกันแล้วเราซานตาคลอสมาละกัน
กินขนมปังไปด้วยดีกว่า
โอ้ยรอฉันด้วยสิ
ไปยัง
โอเค
โอ๊ย
เอ๊ะ
ชิชาหาย
<laughs> ชิชาเขากระโดดมาหาฉันน่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวหนูเปิดบ้านให้เอง
มีคนแอดเราเป็นเพื่อน
อืม
เหมือน
เรา
ไม่รับ
กัน
เราจะไม่รับ
ติ้ง
อ๋อมีใครโทรมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอะ
หนูขอรับสายได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่รู้ อ้าอย่าล็อกประตู
ไม่ได้นะชิชา อย่ารับสายคนแปลกหน้า
ธิดาเราขอไปนอนเล่นบนเตียงก่อนนะ
ได้แล้วลงมาช่วยกันขายของด้วยนะ
หนูขอเล่นอันนี้ได้ไหม อ่ะ
โอเค
นี่หนูขอเล่นเกมได้ไหมอ่ะ
ฉันไปนอนพักก่อนฉันรู้สึกเหนื่อย
เออเออเล่นเถอะ
นี่
เออขึ้นไปเล่นข้างบนแล้วกัน
ถ่ายรูปหน่อยละกันเช็ค
แล้วจะถ่ายรูปทำไม
<laughs> ขายของดีกว่า
เอ่อฮัลโหลค่ะ
ขายของอะไรกันนะ ขายของกันตรงไหน
ของกันที่บ้าน
อ้าวสวัสดีค่ะใครคะเนี่ย
ขายของกันที่บ้าน
โอ้ยผมหิวข้าว พอดีว่าร้านคุณอยู่ที่ไหนอะช่วยบอกผมหน่อย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวส่ง location
ไม่หนูจะส่งเอง ร้านก็คือ
ร้านชั้นหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ ชื่อร้านว่าชิชาเลิฟเบิร์ดค่ะ
มาดิ โอ้โอเคครับผมเดี๋ยวผมตามไปหานะครับ
พี่โฟกัส
ค่ะ
เออ
เล่นกับหนูได้ไหม
ได้เลยค่ะเธออัดยังอ่ะ
อ่ะเนี่ย
อัดแล้วจ้า
เดี๋ยวก็ลืมอีก
<laughs>
นี่หนูขอดูแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวส่ง location เดี๋ยวเราส่งร้านเราไปออนไลน์นะเราขอถ่ายรูปร้านก่อน ชิดาชิชามาถ่ายรูปกันเราจะส่ง
โอ้ยแล้วเหรอ
ได้สิ
location ในออนไลน์
เฮ้ยฉันไม่ชอบถ่ายรูปตอนฉันเพิ่งตื่นมาเลยแฮะ
นี่หนูถ่ายรูปเองดีกว่า
ถ่ายรูปแล้วหนึ่งสองสามแชะ
แชะ
เราลงโซเชียลก่อนละกัน
ไปเลย
โอเค เดี๋ยวเอา iPad ด้วย
เดี๋ยวพี่รดน้ำนะ รดน้ำพวกต้นไม้น่ะ
ถ่ายรูปอีกหน่อย
อย่าลืมขายของแล้วกัน
โอเคจ้า
หนูขอเต้นหน่อยนะ
เดี๋ยวฉันขายเต้นด้วยเต้นด้วยแล้วครั้งนี้เราเปิดร้านแล้วลูกค้ามา
โอ้ฉันเก็บดอกไม้มาจากสวนนะสวยไหม
เราเปิดร้านแล้วลูกค้ามา เธอเราว่าใส่ไม้กันดีกว่าไหมช่วงนี้ว้าวดอกไม้สวยมากเลย
ไปเก็บมาจากสวนน่ะ
เออ
นั่น
โอ้
อ๋อเด็ดรถใครน่ะ
เออ
ใครมา
อ้าวสวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะ
เออพอดีว่าที่ผมสั่งอาหารไว้อะครับแล้วนี่ใครมาคะ
เอ๊ะหรือเปล่าคะ อ๋อโอเคค่ะ
โอเคค่ะ สั่งอะไรไว้นะคะ
ฉันลืม
เออผมสั่ง
อมยิ้ม
เฟรนช์ฟรายแล้วก็คัพเค้กคุกกี้แล้วก็นมครับผมชอบกินคุกกี้กับ้นมมากเลยอ่ะ
โอ
เออโอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขอคุกกี้กับนมเยอะๆหน่อยครับ
คุกกี้กับนมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็พิซซ่าครับแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายเค้ก
เออเออ
นี่
ด้วยครับ
เออเออเออเอาเอานิดเดียวก่อนได้ไหมคะ
จ้า นี่จ้า
พอดีอ่านี่ค่ะพิซซ่า
โอ้พิซซ่าโอ้โหเทคมาให้ผมหน่อย
กิฟให้ยังไงอ่ะ กิฟกิฟ
กดที่คลิกที่ตัวผมอะครับกดคลิกที่ตัวผม
อ๋อผม กิฟ
แล้วก็นมกับนมกับเค้กเอ้ยนมกับช็อกช็อก
<laughs> ผมผมฟังคุณไม่รู้เรื่องเลยค
ผมต้องการนมแล้วก็คุกกี้ครับ
อันนี้ค่ะนม
คุก
โอ้ขอบคุณครับ
ดื่มให้ก่อนด้วยเพื่อความอร่อย <laughs>
เอาไหนนมอะครับ
ให้ไปแล้วค่ะ
อ่า แล้วไหนคุกกี้ผมอะ
นี่ค่ะกำลังให้ค่ะ รอสักครู่ค่ะเอาค่ะ
เดี๋ยวฉันคิดตังค์ให้นะ
กินให้ด้วย อือหือเพื่อความอร่อย
เออแล้วไก่ทอดผมอะเฟรนช์ฟรายด้วยอะ
<laughs> เออเออใจเย็นๆนะคะ พอดีกำลังจะเอาค่ะ
โอ๊ยอะไรเนี่ยทำไมเขาหิวจังอะหนูก็หิวเหมือนกัน
ไก่ทอดใช่ไหมคะ
ผมเข้าไปนั่งกินในร้านได้ไหมผมเมื่อยแล้ว
นะพี่
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
นั่งแม่ง
เอ่อในในร้านค่ะไม่ใช่หน้าร้านค่ะ
อ้าวเหรอครับขอโทษครับ
ข้างบนครับ
นี่ค่ะเก้าอี้ค่ะ นี่นี่
โอ้ไม่แล้วผมบักเอาผมบักมุมกล้องอ้อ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 
กดมาข้างบนค่ะ
อ่ะ คุณนั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ อ้าว อ้าวคุณลูกค้าหาย
หลุดไปแล้วค่ะหลุด
คุณลูกค้า
ลูกค้าลูกค้าเป็นผีอ้ายเวรกรรมแล้ว
ลูกค้ากินแล้วหนีลูกค้า
ไม่จ่ายตังค์แล้วครับผมไปแล้ว
เฮ้ยคุณยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยคุณอ๋อ
ไปหาตำรวจกันไปหาตำรวจไปหาตำรวจ
ที่หลังไม่ให้ลูกค้า แบบนี้แล้วนะ
ตำรวจตำรวจตำรวจเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปหาตำรวจ
เป็น
นะ
กันไปหาตำรวจกัน
ตำรวจตำรวจค่ะ
คุณตำรวจค่ะช่วยด้วยค่ะ
ไหนไปสถานีตำรวจแล้วเหรอเฮ้ยใจเย็นๆเมื่อกี้
โทรหาตำรวจโทรหาตำรวจ
มาที่สถานีตำรวจโดยด่วนเลย
ฮัลโหลค่ะฮัลโหล
เอาแล้วคุณชิชาเอาเค้กมาทำไมคะ
ตำรวจไม่รับสายต้องไปที่
มาเร็วทุกคน
ชิชาตาม
สถานีตำรวจ
หาตำรวจกันเร็ว
พี่โฟกัสไปเลยเดี๋ยวพี่เฝ้าร้านเอง
เฮ้ยมัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ้าว
ต้องไปที่สถานีตำรวจเอาเองเพราะตำรวจเขาไม่รับสาย
ที่หลัง ขึ้นข้างหลังได้ไหม
ขึ้นไม่ได้มันต้องเอาอันอื่นอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เอาก่อน เอ่อเอาเป็นรถกอล์ฟแล้วกัน
หนูหนูขอไปอาบน้ำก่อนขออาบ
งั้นพี่ไปแจ้งตำรวจก่อนนะ
หนูอาบน้ำก่อนนะ
โอเค
อืมโอ้ยเอ้ยหนาวจังเลยที่นี่โอ้ยฉันเข้ามาในห้องแช่แข็งทำไมล่ะเนี่ย
ทำไม ทำไมเราเอาได้แค่จักรยาน ไม่เป็นไรเอาสเก็ตบอร์ดก็ได้
โอ้ตำรวจตำรวจนั่งทำอะไรกันเลย
อ้าวชิชา กลับมาแล้วเหรอ
กลับมา
ชิชามาเร็วไปแจ้งตำรวจ
อ้าหนูแต่งตัวอยู่
เดี๋ยวพี่เฝ้าร้านเองนะ
นะพี่หนูแต่งตัวอยู่โอ้ย
แต่งแต่งไปบนนั้นเลย แต่งไปบนนั้นเลย
บนนี้ไม่ได้อะมันขยับไปเยื่อนไม่สามารถใส่ได้
อ๋อ
เออมาถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนขามีคนอันเนี้ยขโมยหางอ่ะ
ไม่ไม่คนขโมยเอ๊ะทำไมหน้าคุณตำรวจมันคุ้นๆเหมือนลูกค้าเมื่อกี้เลยเออคุณตำรวจคะ
โอ้อะไรครับ
เออวันนี้มีคนกินแล้วก็ไม่จ่ายอะค่ะ
จริงเห เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวผมจะจัดการ
โอ้ยฉันไป
วุ่นวายไปหมดเลย
ให้นะครับช่วยพาผมไปที่บ้านหน่อยได้ไหมครับ
ฉันไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ เอาไป ขึ้นมา
โอ้ห้องน้ำอยู่ไหนนะ
เฮ้ย
ขึ้นมา
อ๋อห้องน้ำอยู่นี่เอง
เฮ้ย รอหนูด้วยดิ
ขึ้นมาเลยขึ้นมา
เฮ้ย
อาบน้ำดีกว่า
ไป
แล้วทำไมหนูต้องต้องลากเขาด้วยอ่ะพี่
น่าสงสารไม่เอา
เฮ้ยแต่งตัวเสร็จแล้วสวยมากเลย
เฮ้ยน่าสงสา รอ่ะ
เฮ้ยแบนคนนี้ออกจากบ้านดิ
ลงไปข้างล่างดีกว่าเอ๊ะเสียงโวยวายอะไรกัน
ไม่ได้
ไปเลยเร็ว
เนี่ย
แม่ พี่
เอากลับมาแล้วเหรอ
พี่
เอา
ตำรวจมาแล้ว
ขา พี่ขา
เอาสวัสดีค่ะคุณตำรวจ
ตำรวจ
เธอเรารู้สึกว่าทำไมคุณตำรวจหน้าตาเหมือนลูกค้าเราเลยเนาะ
ฉันก็ว่ามันคุ้นๆแหละนะ
พี่ พี่ขาหนูมีอะไรมาบอกตำรวจกระทืบเด็ก
เออเออเราพูดโอเคจ้ะคุณตำรวจคะช่วยหาหลักฐานด้วยค่ะ
ตำรวจกระทืบเด็ก
ครับผม เดี๋ยวผมจะหาหลักฐานให้เจอครับ
หนูเห็นตำรวจเขากระทืบเด็กอ่ะ เขากระทืบเด็กกระทืบเด็ก
ชิชาเลิกพูดเล่นสักทีนะ
จริงเขาร้องไห้เขาขอ
ขึ้นไปอาบน้ำเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวก็ลงบ้านเลยถูก
เฮ้ย
อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน
เฮ้ยขังเลยโอ้
อาบน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำ
นี่แน่ขังเลยเฮ้ย
ขังตัวเอง
อาบน้ำก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ไม่มีใครไม่ให้ใครออกบ้านแล้วอุ้ย
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
อยู่บ้านนี้ก็ได้
งมโอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย
นี่อยู่บ้านนี้ดีกว่าเฮ้ย
ยำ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  โอ้ไปเลยเอาทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ยอ้าว
ฉันอยู่ข้างบนค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
นี่มันนี่มันคนที่ซื้อไม่จ่ายตังค์นี่ เฮ้ย เฮ้ย
เอออะไรวะผม
มันไม่ใช่ตำรวจ
เออ
เฮ้ยชุดนี้ฉันรู้เลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
จะเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไงดี
อืม
มันไม่มีที่กดเสื้อผ้าข้างๆ
นี่คุณคือลูกค้าที่จ่ายที่ไม่จ่ายเงินใช่ไหม
เออเกิดอะไรขึ้นหรอ
ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าฉันหายอะค่ะ
มันมัน ไม่ใช่ผมครับ
ตำรวจคะที่เปลี่ยนเสื้อผ้าฉันหายค่ะ
เอ้าอะไรครับ
ช่วยฉันด้วย ฉันจะออกจากที่นี่
ไม่ช่วย
ไม่ทราบว่า
เปิดประตู เปิดประตูให้หน่อย
ไม่ไม่
เอ้ยเดี๋ยวพี่ขึ้นไปตามชิชาเอง
เฮ้ย
เออไม่ทราบว่าผมออกจากที่นี่ได้ยัง
ไม่อยู่
ยังไม่ได้นะคะ
ออกได้แล้วค่ะแต่ว่า เออเออเออติดอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ชิชาไม่เอานะอยู่ไหนเนี่ย
ผมมีพลังพิเศษครับ
ไม่อยู่จะไปกินร้านอาหารเอง
ออกไม่ได้
กลับมา
อะ ปุ่มขวามือมันหายอะ
ไอเด็กนี่
เอ้
ใช้ชีวิตตัวเองก็ได้
ยใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันมานะ ฉันขอตายก่อน
ไม่ ผมต้องการไม่จ่ายตังค์แล้วหนีดีกว่า
อ่า
เฮ้ยคุณมัน
ผมเปลี่ยนชุดก่อนแต่หลังจากผมเปลี่ยนชุดก่อนหลังจากอาบน้ำ
ใจแคบนัก
ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นคนเดียวก็แล้วกัน
อืม ตึง
เอาเสื้อเอาเสื้อ
เอานี่ เข้าบ้านกันแล้วเหรอเนี่ย
มันไม่ได้ทีมสีแดง
เฮ้ยเปิดประตูให้พี่หน่อย
กัน
เอา
ชิชาได้ยินพี่ไหม
เปิดก็เปิด
เออ บ้าน
แต่ตามหาหนูเองกันละกันนะ
คุณตำรวจเริ่มจะโมโหแล้ว
จะไปจองเริมเลนเนี่ย
หาบ้านก่อน
เอ้าพวกเธอไปไหนกันหมดล่ะเนี่ย
พอดีฉัน restart ใหม่นะฉันมาหาแล้ว
อ๋อ
เอ๊ะโจร
อ้าย
ไม่ทราบว่าที่นี่ร้านอาหารหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่
จับมัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อผมแค่มากินข้าวเฉยๆครับผมไม่ได้ไปทำอะไรโอ
ขอโทษค่ะขอโทษด้วย
้
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เขาตายเลย ไม่ปั๊มหัวใจก่อน
แม่ละ
ช่วยช่วย ช่วยพาไปส่งอันนี้ดีไหมสถานีตำรวจ
ปั๊มหัวใจ อ้าว
เอาเขาหายไปแล้ว
เอามาปั๊มหัวใจก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันจะสร้างบ้านตรงนี้นะ
เฮ้ยใครยิงผมผมแค่มากินข้าว
พาไปโรงพยาบาลก่อน
แล้วคุณจะใส่ชุดโจรให้ฉันตกใจทำไมล่ะ
ใช่
ผมแค่ต้องการมากินข้าวแต่เจ๊ทำไมคุณทำแบบนี้
ไม่ คุณแย่งบ้านฉัน
ผมนี่คือการแต่งตายเปลี่ยนชุดผมเปลี่ยนแล้วเลิกใส่เลย
แล้วผมก็จะหนีจากบ้านด้วย
ฉันก็แค่สร้างบ้านของไอ้ย
มาค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ว้าต้องแบบตาย
อ้าว คุณลูกค้า
เธอไม่ต้องห่วงนะคุณลูกค้าเขาตกแมว
ใครผิดไหมคะคุณลูกค้า
เขาตกแบบเธอ
อ๋อนี่ไงเธอที่ทานอาหารตรงนี้ใช่ปะ
ชานีร้านเอาเฮ้ยโอ้ตกใจหมดตกน้ำ
มาจองโรงแรมดีกว่า
อันนี้คือร้านเราเอง
อันนี้บ้านเรา อ๋อร้านเราเองเอาแล้วร้านเราอ่ะ
เธอลองหาบ้านแถวๆนี้
มันไม่มีบ้านอ๋อนี่ไง เอาชิ
โอ้ ช่วยผมด้วยผมจมน้ำโอ้ผมจมน้ำช่วยผมด้วยโอ้ช่วยผมด้วย
เอาชิชาหาย
คุณอยู่ไหนวะ
น้ำอ่ะ เออ
ผมหยิบคุณไม่ได้อยู่
เออช่วยผมด้วยเออช่วยผมด้วยผมจมน้ำ
เริ่มต้นชีวิต
เธอชิชาหายเธอชิชาหาย
หนูเริ่มต้นชีวิตใหม่
คุณ ถ้าคุณยังไม่อยู่นิ่งๆผมจะปล่อยให้คุณตายอยู่ที่นี่แหละ
ช่วยด้วย
ตอนนี้หนูเริ่มต้นชีวิตใหม่
เธอชิชาหาย
ตาย
แล้วจ้ะ
อ้าว
พาไปส่งโรงพยาบาลก่อนโอ๊ย
เฮ้ย เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพี่ทิ้งปืนก่อน คุณเข้าไปนั่งพักในบ้านฉันก่อนไหม
อ๋อผมต้องการกลับไปบ้านกลับอาหาร
บ้านนี้เป็นบ้านบ้านเรานะเธอบ้านร้านบ้านเธอเป็นร้านอาหาร
อ้าวชิชาล่ะ
ไม่รู้ชาหาย
เออชิชาอยู่นี่ไง
ไม่ใช่หนู
อ้าว เอ๊ะ ชิชาหลุดไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ดู
ชิดาชิชาไปจองโรงแรม
เริ่มต้นชีวิตใหม่
อ๋อ ชิชาไปจองโรงแรม
อืม
ไอ้ยตกใจหมด
รู้ได้ไงว่าหนูจองโรงแรม
เธออันนี้เดี๋ยวอันนี้เอาเป็นร้านอาหารเราสองคนแล้วก็บ้านหลังนู้นเป็นบ้านเราสองคนนะ
เคได้เลย
ได้เลยเดี๋ยวเราประตูบ้านก่อน
เดี๋ยวผมขึ้นมาชั้นบนก่อนแป๊บ
ห้ามมาอยู่
เฮ้ย
ใคร
เออ
ว้าว
ตาม
ผมมีข้าวเออผมหิว
สวยมาก
ใครตามมาหาหนูหนูก็จะไม่อันนี้
ข้าว
คุณมาที่ห้องครัวก่อนค่ะ
เชิญทางทางนี้ค่ะเชิญทางนี้ค่ะ
เอออาหารไอ้แอปเปิ้ลกินหมด
แล้วเปิดประตูให้เราหน่อย
ฮะ ได้สิแป๊บนะ
ใครจะมาโรงแรมหนูก็จะล็อก
เอออยู่ข้าว
เริ่มต้นชีวิตใหม่
นี่ค่ะ คุณลูกค้าเชิญนั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะทำอาหารให้ค่ะ
เฮ้ย
เอ้ย แล้ว แล้วทำไมพวกคุณ แล้วทำไมพวกคุณไม่อ้อมหน้าบ้านล่ะ
ห้ามใครมาอยู่บ้านหนูด้วย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ละค่ะต้องการรับเมนูอะไรดีคะ
เดี๋ยวฉันเปิดไฟให้นะ
นะครับผมขอดูเมนูหน่อย
นี่ค่ะ
ผมต้องการ ผมต้องการพิซซ่า
พิซซ่าหนึ่งอย่างค่ะ แล้วก็
คุกกี้แล้วก็นม
คุกกี้แล้วก็นมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเอาก่อน
วางไว้บนโต๊ะเป็นปะวางไว้บนโต๊ะอะ
เอาโต๊ะยังไงอะ
อุ้ย
เอาพิซซ่าใช่ไหมคะอันนี้พิซซ่า
อุ้ย ไหนนี่เราไปไฟอาให้กันอยู่ดีๆแบบโผล่ขึ้นมาบนมือเอาไป วางไว้บนโต๊ะเป็นเปล่ากัน
เอายังไงอะ
เดี๋ยวฉันจะออกไปซื้อของข้างนอกนะ อยู่กันให้ได้ละกัน
ดู
เป็นจานแบบเนี้ยกัด
โอเค
กัดเป็นจานแบบเนี้ย
อ๋อ เป็นจานใช่ปะ โอเค อ่ะ นี่ค่ะ
เฮ้ย
ผมต้องการนี่
อย่ามาตามผม
สิ่งนี้แล้วก็กดวางบนโต๊ะอะ
ผมไม่รอรถบัสด้วย ผมหนี
ชิชาอยู่ไหม ติ้งตึง
เออ กูดับเบิลสองถาดนี่มันตีจริงๆ
เฮ้ย โทรไปแล้วไม่รับอีกแล้วนะชิชาทำอะไรอยู่เนี่ย รับสายสิรับสายสิ
ทำไมฉันวางคุกกี้ไม่ได้
เออมันต้องเป็นจานอย่างเดียวเหรอ
ชิชาได้ยินพี่ไหม
เอ้ยใครกดกิ่ง
เฮ้ย ไม่รับสายอีกแล้ว
เอ้ยตอนกลางคืนแล้วผมต้องรีบไปแล้วแค่นี้แหละครับบ๊ายบายโอ้ยตำรวจมา
อ่ะอ่ะอ่ะสวัสดีค่ะเออสวัสดี
หมายความว่าไงคุณพูดแบบเมื่อกี้
ไม่มีอะไร
โอ้
มึงกินนมหรือยัง
และ
หนูกินแล้ววันเนี้ย
แล้ว
เฮ้ยทำไมหน้าจอบั๊กบ่อยจัง
ห้ามมาอยู่โรงแรมหนูด้วย
ไอ้กันมานะครับหน้าจอไม่บั๊กบ่อยมากเลยอ่ะ
นะ
เออไฮ
เอ๊ะพวกคุณไปไหนแล้วเนี่ย
เขามาไฮให้เรา
ถ้าชิดาไม่มา ที่ได้ก็ต้อง
เขาจะมาตรวจสอบบ้าน
มาอยู่ที่โรงแรมแล้วก็จะเห็นชื่อหนูอีก
โอ้ my god
นี่โรงแรมด้วย
น่ากลัว ใครก็ได้อยู่กับเราหน่อย
ไหน
เดี๋ยวไป
Do you want to win the game คืออะไรอ่ะ
ใคร
แต่ในเกมขอ อ่านก่อน
Squid Game เนี่ย รถ Squid Game ของใคร
Do you want to Do you want to win the game คืออะไรวะ
ไหนก็ไปหา
Do you want to win the game the game
นี่มันเจ้าหน้าที่ Squid Game นี่นา
Do you want to อ๋ออ๋อเขาจะเล่นเกมอ๋ออ๋อเขาจะต้องเล่นเกมอ๋อ
เออ
no
<laughs>
no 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 no
No
เราจะไม่อยากเล่นเกม no
ผมผมผมไม่ ผมผมผม
no
ว้าว เงิน
ผมบ่อยากเล่น Squid Game
เดี๋ยวผมต้องตายค่ะ
เล่น Squid
เดี๋ยวผมตาย
มาตามหาหนูเองนะหนูเข้าร่วมและ
เอ่ออ๋อต้องตาม
เข้าร่วมสควิดเกม
นั่นนั่น นั่นเรา yes ก็ได้ yes ก็ได้ yes
เออก็ได้ก็ได้
yes yes
หนูไม่เอา หนูไม่ไป หนูจะอยู่โรงแรม
โอเค โอเค โอเคก่อน
โอเค
โอเค โอเค โอเคคอมขอให้ตามไป
ขอให้ตามไปไปตามไป
ไป
ถ้าใครชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะแต่วันนี้ พ <laughs> วกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกทุกคน
Program activated.